สวัสดีครับ ผมปอน monowheel กับรายการใหม่ monowheel FAQ ซึ่งจะมาตอบคำถามข้อสงสัยของสิ่งที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้ไม่ว่าจะสกูตเตอร์ไฟฟ้าจักรยานไฟฟ้า กระเป๋าซิ่ง หรือว่าจะเป็น gadget อื่นๆเก๋ๆที่ฮิตอยู่ในตอนนี้นะครับ จากคำถามที่มีอยู่มากมาย ขอรับหน้าที่มาตอบข้อสงสัยนี้ใน EP ที่ 1 อ่ะไปเริ่มที่คำถามแรกกันเลยดีกว่าครับ สกูตเตอร์ไฟฟ้า segway ninebot เป็นแบรนด์ประเทศอะไร segway ninebot เป็นแบรนด์ลูกครึ่งนะครับระหว่างบริษัท segway จากอเมริกาและก็ ninebot ของจีน ซึ่งเมื่อ ninebot เนี่ยมีการซื้อกิจการของ segway ก็เลยทำให้ได้ทั้งองค์ความรู้ต่างๆของบริษัท segway รวมถึงเทคโนโลยีการผลิตต่างๆของ ninebot เพื่อมาผลิตเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้า และก็ gadget ต่างๆของ segway ninebot ในชื่อใหม่นะครับที่เรียกเต็มๆว่า segway ninebot นั่นเอง เพราะฉะนั้น segway ninebot ก็คือลูกครึ่งสหรัฐอเมริกาและประเทศจีนนั่นเองครับ ปกติแล้วใช้สกูตเตอร์ไฟฟ้าทำอะไรกัน แยกเป็น 3 ข้อใหญ่ ๆ ให้นะครับ ก็คือ 1 เดินทาง 2 ลาดตระเวน 3 ขี่เล่น ซึ่งการเดินทางแบบที่1เนี่ยก็จะมีทั้งใกล้และไกล ในระยะใกล้เนี่ยก็อาจจะเป็นการขับจ่ายตลาดซื้อของซื้อข้าวในระยะทางที่ไม่เกิน 1 กิโลเมตร อันนี้เรียกว่าไกล ส่วนระยะไกลเนี่ยก็จะเป็นคนที่ขับขี่ออกจากบ้านเพื่อไปขึ้น BTS ขึ้น MRT แล้วก็พกข้ามขึ้น BTS MRT แล้วก็ไปต่อขับขี่ไปที่อื่นอีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระยะไกลและ หรือบางคนขับยิงยาวตรงไปที่ทำงานเลยก็มีด้วยเช่นเดียวกัน หรือแบบที่2นะครับที่เป็นการลาดตระเวนเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มคนที่ซื้อไปเพื่อลาดตระเวน หรือตรวจงานเป็นรปภหรือว่าเป็นเจ้าของเองเนี่ยที่ดูในฟาร์มบ้าง ดูในโกดัง warehouse ที่มีขนาดใหญ่หรือว่าในหมู่บ้านใหญ่ ๆ นะครับ และแบบที่ 3 ก็คือเป็นการขี่เล่น แบบที่ขี่เล่นเนี่ยอันนี้ผมว่าแล้วแต่ความสนุกเลยบางคนก็คือพกติดรถเอาไว้ไปขี่ที่ทะเลไปขี่ที่ภูเขาเขาใหญ่รีสอร์ทต่างๆ หรือว่าขี่เล่นในหมู่บ้านของที่บ้าน เพราะฉะนั้นใน 3 กลุ่มนี้เนี่ยก็จะเป็นการใช้งานทั่ว ๆ ไปนะครับโดยหลักใหญ่ที่เรามักจะเจอ และบางคนนะครับก็อาจจะมีคำถามสงสัยต่อมาว่าอ่ะถ้าเผื่อว่าใช้ในรูปแบบต่างๆเนี่ยแนะนำเป็นรุ่นไหนดีก็อยากให้เข้าไปดูในกลุ่ม Facebook นะครับหรือว่า Line Open Chat ที่จะมีเพื่อนๆเนี่ยใช้หลากหลายรุ่นหลากหลายวัตถุประสงค์มากมาย ก็สามารถไปสอบถามแล้วก็ดูการใช้งานของคนอื่น เพื่อเป็นการช่วยในการตัดสินใจเลือกรุ่นสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่คุณเหมาะสมนะครับ มือใหม่จะซื้อสกูตเตอร์ไฟฟ้ามีวิธีเลือกอย่างไรบ้างครับ มีด้วยกัน 3 วิธีนะครับ อย่างแรกพิจารณาจากระยะทาง 2 สภาพพื้นถนน และ 3 คืองบประมาณ อย่างแรกระยะทางเนี่ยต้องดูนะครับว่าประมาณคร่าวๆแล้วคุณน่าจะใช้ระยะทางจริงๆเนี่ยต่อวันประมาณเท่าไหร่ อย่างเช่นไปกลับอาจจะอยู่ที่ประมาณ 1-2 กิโล แล้วก็ใช้ทุกวันหรือเปล่า ถ้าเผื่อว่าใช้ทุกวันเนี่ยรวมกันก็อาจจะอยู่ที่ประมาณสัก 10 กิโลต่ออาทิตย์ แบบที่2นะครับก็คือสภาพถนน ถ้าเผื่อว่าสภาพถนนเนี่ยต้องการที่จะขับขี่หลากหลายมากทั้งพื้นทางเรียบบ้าง มีลูกรังบ้าง หรือว่ามีเนินด้วยเนี่ยก็เป็นปัจจัยในการคิดด้วยเหมือนกัน 3 เรื่องงบประมาณอันนี้อยู่ที่ว่าคุณภรรยาเนี่ยอนุมัติงบที่เท่าไหร่นะครับแต่ว่ามีชาร์ตให้นะครับสามารถเอาไปนำเสนอกับคุณภรรยาได้นะครับหรือบางท่านบอกว่าอ่ะเงินของผมกระเป๋าตังค์ของผมผมเลือกอะไรก็ได้ก็สามารถใช้อินโฟกราฟิกอันนี้ประกอบการตัดสินใจได้นะครับทีนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระยะทางอาจจะไปดูรีวิวรุ่นต่างๆเนี่ยใน YouTube ได้นะครับหรือ 2 เรื่องของสภาพถนนเนี่ยก็สามารถไปดูรีวิวส่วนของการเลือกยางให้เหมาะสมกับสภาพพื้นถนนที่คุณต้องการใช้ได้และสุดท้ายเรื่องราคาสามารถโทรเข้ามาหรือติดต่อคุยกับทาง MONOWHEEL HQ หรือสาขากว่า100 สาขาทั่วประเทศไทยได้เลยนะครับจะได้เลือกได้อย่างถูกต้องแล้วก็เหมาะสมกับการใช้งานจริงๆอยากดูเครื่องจริงไปดูได้ที่ไหนบ้างโอ้โหสบายเลยครับเพราะว่า MONOWHEEL เนี่ยมีกว่า100 สาขาในห้างชั้นนำทั่วประเทศแล้วก็ยังมี Headquarter ด้วยอยู่ที่ถนนบรรทัดทองซอยจุฬา 28 นะครับสามารถมาดูทุกรุ่นได้เลยแล้วก็ทดลองขับขี่ได้ด้วยทีนี้การจะหาว่าสาขาไหนใกล้เราที่สุดสามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ monowheel.bike ที่มุมด้านขวาจะมีคำว่าสาขาใกล้บ้านเข้าไปแล้วก็สามารถฟิลเตอร์ได้เลยนะครับว่าสาขาไหนที่อยู่ใกล้เราที่สุดแล้วก็ไปที่สาขานั้นสามารถดูคันจริงแล้วก็สอบถามกับพนักงานได้เลยแต่ถ้าเผื่ออยากเห็นแล้วก็อยากทดลองขับจริงๆเนี่ยแนะนำว่ามาที่ MONOWHEEL HQ ได้คำตอบแน่นอนและได้ทดลองขับขี่ด้วยครับสกูตเตอร์ไฟฟ้าใช้ยากไหมต้องบอกนะครับว่าทุก skill ที่ทำให้ชีวิตเราสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเนี่ยต้องการการเรียนรู้แต่สกูตเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยเรียนรู้ได้ง่ายมากครับก็ถ้าเปรียบเทียบนะครับก็เหมือนกับการหัดปั่นจักรยานขับมอเตอร์ไซค์หรือว่าขับรถนั่นแหละก็จะมีวิธีการใช้งานฟังก์ชันต่างๆด้วยเดี๋ยวพาไปดูกันว่าใช้ยังไง เริ่มต้นใช้สกูตเตอร์ไฟฟ้าไม่ยากเลยครับกด1ครั้งเพื่อเปิดเครื่อง กด2ครั้ง เพื่อเปลี่ยนโหมด กด1ครั้งเพื่อเปิดไฟหน้า ตรงนี้จะมีแตรไฟฟ้านะครับ สำหรับรุ่นที่มีไฟเลี้ยวนะครับกดไฟเลี้ยว1ครั้ง เพื่อทำการเปิด กดย้ำ1ครั้งเพื่อปิด ส่วนเบรกสมัยนี้ก็เปลี่ยนเป็นก้ามเบรกแล้วนะครับซึ่งก็จะคุ้นเคยเหมือนอย่างที่เราขับจักรยานแล้วก็มอเตอร์ไซค์เลยสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับมีวิธีการออกตัว2แบบด้วยกันแบบแรกก็คือไถและกดคันเร่งแบบนี้ และการออกตัวแบบที่2ก็คือการออกตัวแบบ Zero Start กำเบรก1ครั้งและกดคันเร่ง เอารถสกูตเตอร์ขึ้นรถไฟฟ้าได้ไหม รถไฟฟ้านี่หมายถึงรถ EV ด้วยหรือเปล่านะฮะจริงๆไม่ต้องรถ EV ก็ได้รถทุกประเภทเลยนะครับสามารถพับใส่ท้ายได้ด้วยเหมือนกันนะครับตามภาพ insert นี้เลยส่วน MRT หรือ BTS เนี่ยก็สามารถขึ้นได้นะครับส่วนใหญ่ก็จะให้เราพับซึ่งการพับแล้วก็หิ้วเนี่ยอาจจะหนักไปเราขอแนะนำล้อจิ๋วเพื่อมาทำให้ชีวิตคุณง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับพับแล้วก็เข็นแบบนี้ได้เลยส่วนเรื่องของการใช้งานบน BTS เนี่ยก็จะมีข้อกำหนดตามนี้นะครับแล้วก็ MRT เราก็มีทดลองให้ดูแล้วด้วยว่าสามารถเอาเข้าไปใช้งานได้ตามปกตินะครับขอแค่ไม่รบกวนผู้เดินทางสัญจรคนอื่นเท่านั้นเอง น้ำหนักตัวเกินที่สกูตเตอร์ไฟฟ้าเคลมสามารถขับขี่ได้ไหม สามารถขับขี่ได้ปกติเลยครับ สิ่งที่จะแปรผันเปลี่ยนกันไปก็คือเรื่องของระยะทางที่สามารถทำได้ แล้วก็เรื่องอัตราเร่งและความเร็วสูงสุดที่อาจจะไม่ได้สามารถปูดปาดได้ตามที่เขาเคลมนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆ อยากให้ทุกคนได้ลองด้วยตัวเองกันมากกว่า ส่วนถ้าเผื่อว่าแบบไม่มีเวลาไม่สะดวกมาเนี่ยก็มีรีวิวของ D Series ที่เราทำเอาไว้ให้แล้วนะครับสำหรับคนที่มีน้ำหนักต่างกันขับขี่สกูตเตอร์ในรุ่นเดียวกันนั้น สามารถขับขี่ได้ต่างกันตรงไหนยังไงบ้างก็ไปดูที่รีวิวนั้นได้ ส่วนเรื่องของความทนทานเนี่ยบอกเลยว่าอลูมิเนียมที่เราใช้เป็นเกรดอากาศยานนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวหักกลัวงอ ขอแค่คุณน้ำหนักแบบไม่ได้โอเวอร์เกินแบบ 200 กิโลขึ้นไปขนาดนั้นนะครับ ก็ยังสามารถขับขี่แล้วก็ใช้งานได้ตามปกติ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิป MONOWHEEL FAQ EP ที่ 1 ใครที่มีข้อสงสัยมีคำถามเนี่ยสามารถทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มาเจอกันที่ MONOWHEEL HQ ซอยจุฬา 28 ถนนบรรทัดทอง แวะมาทานของอร่อยกันแล้วก็มาลองสกูตเตอร์กันด้วยนะ แล้วอย่าลืมถ้าเผื่อว่าคุณอยากจะพบปะเพื่อนฝูง หรือว่าอยากสอบถามกับคนใน community เราก็มี community อยู่ใน Facebook Group และ Line Open Chat นะครับ สามารถไปเจอเพื่อนๆกันในนั้นได้สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ใน EP 2 คลิปหน้า สวัสดีครับ